บอสยังบ่ทันลงรถเลยครับ เพิ่งมาถึง พี่น้องอย่าด่ามาเด้อ หลวงพ่อมาให้ทิปหมอลำ เพิ่นบ่กล้าไปไห้หน้าเวที เมื่อคืนไลฟ์สด ABN สนุกมาก โอ้ย ของผมมัน TikTok มันไม่ให้ไลฟ์แล้วตอนเนี้ย มันบอกว่ามันจะบล็อก ไทยรัฐบันเทิง สวัสดีครับ มากรุงเทพวันนี้อยู่เอเชียทีคครับ พรุ่งนี้ก็ไปตลาดนัดเรือบินก็กลับอีสานแล้วครับผม ขอบพระคุณไทยรัฐบันเทิงนะฮะ สื่อที่เป็นพี่ที่น่ารักมากเลยครับ <laughs> ซัพพอร์ตตลอด ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ไปภูเก็ตบีจูมันเป็นตะไกลแท้ ลูกน้องจะไปยังไงหมดครับ เดินทางสิบ่ 3 มื้อ 3 คืนพุ้นวะ แต่ก็ถ้าแบบ ถ้ามีออนทัวร์ภาคใต้จริงๆ ถ้าแบบ แสดงไปเรื่อยๆ ก็น่าจะได้นะครับ แบบเพชรบุรี ประจวบ ชุมพร ลงไปเรื่อยๆ จังซี้ หาดใหญ่จังซี้ มันก็จะทำให้ได้แสดงทุกวัน แต่ถ้ากระโดดไปแบบภูเก็ตเลยนี่คือสิต้องได้ทิ้ง ต้องได้ทิ้งงานไป 2 วันเพื่อที่จะเดินทางไป อันนี้มันก็สิบ่คุ้ม โอ้ บัตรราคาเท่าไหร่ บัตรราคาน่าจะไม่เกิน 200 นะครับ มันๆ เด้อบอส คนล้นสนาม ขอบพระคุณไทยรัฐบันเทิงครับ คิดฮอดเด้อจ้า เรียนเชิญด้านหลังเวทีนะฮะ ไทยรัฐบันเทิง วันนี้ก็เป็นวันแรกเลยที่ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เอาวงเข้ามาแสดงแบบลึกถึงใจกลางกรุงเทพฯ ขนาดนี้นะฮะ แต่ผมตั้งวงปีแรกก็มีโอกาสมาแสดงอยู่ แต่ตอนนั้นน่าจะเป็นเวทีกลางของกรุงเทพมหานคร ศาลาว่าการกรุงเทพฯ อะครับ งานฉลอง 200 เท่าไหร่ปีนี่แหละครับ ตอนนั้นปี 59 ที่ผมตั้งวงครั้งแรกนะครับ ก็มาแสดงที่ศาลาว่าการกรุงเทพฯ นะครับ แต่ก็ใช้เวทีกลาง แต่อันนี้ก็คือเป็นเวทีของเราทั้งหมด คาราวานทุกชีวิต อุปกรณ์การแสดงทุกอย่าง มาแบบเต็มรูปแบบครั้งแรกเลย ที่ได้มาที่นี่นะฮะ เอเชียทีค อยู่ใกล้ๆ นี่เองครับผม งานหลายแฮง งานนักข่าว งานผู้สื่อข่าวกับงานหมอลำนี่ มันเป็นงานที่แบบว่า ต้องสแตนด์บายตัวเองตลอด <laughs> ไม่มีความแน่นอนกับเวลา